สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราก็มาดูกับรถหนึ่งต่อสิบนะครับ ซึ่งตามหัวข้อคลิปก็คือมันเป็น HL ห้าหนึ่งแปด นะครับ เป็น restoration สภาพวันนี้เราให้ดูคือเป็นสภาพตอนที่มาเลยนะครับ มันจะลกๆนิดนึง สภาพมันก็จะเยินๆหน่อย ประมาณนี้นะครับ ขอตั้งกล้องสักนิด โอเค สภาพก็จะเห็นได้ว่ามอเตอร์นะครับ มันขึ้นขี้เกลือหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ สนิมด้วยนะครับ ก็คือค่อนข้างยับเยินมากพอสมควร สวิตช์ปิดเปิด ปลั๊กขาดนะครับ ปลั๊กไม่มีมา เขาเรียกไหมสวิตช์ปิดเปิดมันไม่มีมา เขาเอาสายไฟมารัดไว้อย่างนี้เลยนะครับ มันก็ มันก็ใช้ได้มั้ง แล้วก็มี receiver มี servo มานะครับ สภาพก็อย่างที่เห็นว่ายับเยินมากๆ ล้อใส่มาเป็นล้อ drift นะครับ ข้างหน้า ข้างหลัง ตอนนี้มันทำงานหมดสี่ล้อนะครับ ข้างหลังเหมือนจะเป็น Spoon นะ ข้างหน้าเป็นเกียร์ diff นะครับ สวนทางได้แต่ตึงมากๆ ไม่รู้ว่าตึงเพราะว่ามันตั้งไว้หรือว่ามันสกปรกมากนะครับ สายพานไม่ขาดนะ แต่ว่าก็เก่าอยู่ แต่ก็ไม่เปื่อยนะครับ สายพานน่าจะใช้ได้ หน้าหลังเลยนะครับ แต่ว่าตึงๆหน่อย ไม่รู้ว่าตั้งมาแบบนี้หรือว่ามัน มันเป็นเพราะลูกดิฟมันมันมันสกปรกมาก เนี่ยสนิมกินเพียบเลยนะครับ สภาพเนี่ยค่อนข้างแย่ถึงแย่มาก นี่คือน่าจะเป็นคันที่ได้มาแล้วแบบสภาพยับเยินที่สุดละ เท่าที่จะหาได้ เพราะว่ายิ่งมันเยินมากเนี่ยเวลาเรา reset เนี่ย มันน่าจะสวย <laughs> ข้างแบบกระข้ามแบบแบบมากเลยอะแบบ คือผมอาจจะโรคจิตนิดนึง ผมชอบ ชอบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สภาพมันเยินๆมันเน่าๆดี แล้วเดี๋ยวค่อยเอามาปรับปรุงให้มันใช้งานได้ แต่โดยพื้นฐานอ่ะของรถตัวนี้ HL ห้าหนึ่งแปด เนี่ย ชิ้นส่วนจริงๆเขาดีถึงดีมากเลยนะครับ คือค่อนข้างทน ค่อนข้าง ค่อนข้างดี เนื่องจากว่าตัวรถเนี่ยเขาก๊อปปี้ เออไม่ใช่ก๊อปปี้ดีกว่า ใช้คำว่าอะไรดี ได้แรงบันดาลใจมาจากทามิยาที่เป็นตัว ห้าหนึ่งแปด โอ้ เป็น เดี๋ยวนะ ห้าหนึ่งหก สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งหก อ่า ใช่ ปาได้แรงบันดาลใจมาจากตัวทามิยา สี่หนึ่งหก อ่า ฉะนั้นเนี่ยมันก็ชิ้นส่วนมันก็ค่อนข้างดีนะครับ โอ้ย แข็งปึก ไขไม่ออก แต่เดี๋ยวตอนรื้อเนี่ย น่าจะ น่าจะลำบากสุดๆเลยแหละ คิดว่า หืม แน่นปัก ตอนรื้อน่าจะน่าจะลำบากครับ ผมน่าจะไม่ได้ทำคลิปตอนรื้อหรอก ผมน่าจะทำคลิปตอนที่ทำการรื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วมากกว่า เพราะว่าอันเนี้ยเดี๋ยวตอนรื้อเนี่ย น่าจะ น่าจะ น่าจะเหนื่อยเลยแหละ เพราะว่าแค่หมุดตัวที่มันหมุนใช้มือหมุน ไอ้น่าใช้จริงใช้มือหมุนง่ายๆเลยนะ ตัวเนี้ย นี่ก็ยากแล้วนะ เพราะว่าขันแทบไม่ออก อันเนี้ยหมุนไม่ไปเลย เดี๋ยวต้องฉีดน้ำมันไว้นะครับ แล้วก็ค่อยๆมานั่งรื้อนั่งทำกัน สำหรับคนชอบงาน restoration ก็น่าจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่โอเค คือมัน มันค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ค่อนข้าง ค่อนข้างโทรมอ่ะ ค่อนข้างโทรมแบบโทรมมากอะไรเงี้ย ครับ น็อตน็อตล้อนี่คือไม่รู้ว่าขี้ดินหรือว่าทากาวไว้ เดี๋ยวรื้อมันแน่นอนคันนี้ น่าจะสนุกในการรื้อในการซ่อมนะครับ คือถ้าคนชอบรื้อชอบซ่อมอันเนี้ยผมว่า สนุก แต่ถ้าคนไม่ชอบทำเนี่ย ก็บอกเลยว่านรกชัดๆ เพราะว่าชิ้นส่วนมัน ไม่ขยับเลยนะ ตอนเนี้ย เหมือนตายสนิทเลยอะ ผมไม่กล้าใส่ระบบไฟลงไปด้วย ผมกลัวว่าจะเดินไฟไปแล้วเงี้ย แล้วแบบ ชิ้นส่วนมันติดขัดเงี้ย ฝืนการทำงานของระบบไฟฟ้า เดี๋ยวระบบไฟฟ้ามันจะพังไปด้วยนะครับ กะว่าเดี๋ยวจะถอดชุดไฟออกมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเช็คชุดไฟว่า มันทำงานไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดชุดไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวลองดูซิว่าตอนนี้ถ้าเราถอดเลยมันมันได้หรือเปล่านะ ตัวนี้ไม่มีรีโมทมานะครับ อุ้ย เหมือนฝารีซีฟจะลั่น รีซีฟเขาทาเขาใช้มา อ๋อ อืม ไม่น่าออกง่ายๆแน่ๆ ไม่น่าออกง่ายๆแน่ๆ อือหือ อือหือ เนี่ยแค่แค่ปลั๊กสายไฟก็ยากแล้วเนี่ย เนี่ยแค่ถอดปลั๊กสายไฟนี่ก็ยากแล้ว ลองตรงนี้ดู ถ้าคนไม่ชอบงานรื้องานพวกนี้ก็ ก็เหนื่อยอะ่ะ แต่ถ้าแบบคนชอบทำเงี้ย มันก็มันก็โอเคนะ สนุกดี อืม ประมาณนี้ ถ้าเราลองต่อไฟเข้าไปได้ไหม มอเตอร์ยังทำงานอยู่ไหม จริงๆผมไม่ค่อยอยากต่อแบบนี้นะ ผมกลัวมัน ลั่น ไม่ลั่นเว้ย เงียบกริบ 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 <laughs> โอเค ระบบไฟเนี่ยเป็นระบบที่น่าจะไปก่อนเป็นอย่างแรกนะครับ จากสภาพที่เห็นนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมารื้อพวกนี้ทั้งหมดดูนะครับ พวกล้อยางก็น่าจะใช้งานไม่ได้แล้ว แต่ก็ยังแต่ก็ที่น่าห่วงคือตัวเพลาอ่ะ ไม่รู้ว่า เพลาเนี่ยน็อตหัวเพลามันจะพังไปด้วยไหมนะครับ เนี่ยเกลียวพวกเนี้ย ถ้ามันพังไปด้วยเนี่ยเสร็จเลยนะ อืม แต่เท่าๆแต่เมื่อคุณเหมือนเหมือนจะหมุนได้อยู่ ข้างในเป็นลูกปืนนะครับ แต่ว่าน่าจะ ผมตีว่าใช้ไม่ได้แล้วละกันนะครับ ลูกปืน น่าจะต้องเปลี่ยนใหม่ยกเซต คิดว่าสนิมน่าจะกินไปหมดแล้ว แต่เดี๋ยวลองดูก็ได้ว่าเผื่อมันจะใช้ได้ มันก็จะประหยัดคอสในการ รีนะครับ ใส่แหวนมา นี่ไง โอ้ย ขี้ดิน หรือเปล่า หรือดินน้ำมัน หรืออะไรเนี่ย อือหือ โห สุดๆ โหเลยนะ ไม่รู้ว่าขี้ดินหรือดินน้ำมันนะ ไม่รู้ด้วยว่ามันมีมันมีได้ยังไงนะ แต่ว่ามัน หนักหนักเหมือนกันนี่ เป็นก้อนๆเลย แต่ก็น่าจะพอได้อยู่ยังไม่เลวร้ายมากน่าจะพอได้อยู่ โอเค อ๋อฝั่งนี้เป็น เฮกเป็นอลูมิเนียมครับเฮกเฮกเป็นโลหะเมื่อกี้เป็น เป็นเฮกพลาสติก ปัญหาคือมันงัดออกไม่ได้มันต้องขันออก เดี๋ยวลองดูว่ามันยังขันได้อยู่หรือเปล่า อันนี้ผมจะไม่ได้ทำทั้งคันนะผมแค่แบบลองเราลองลองกันเฉยๆเดี๋ยวถ้าจะรื้อทั้งคันจริงๆแล้วมันกินเวลาเยอะไง ผมว่าน็อตเฮกไม่รอด เนี่ยไม่รอดจริงด้วย ไม่รอดนะครับ น็อตมันไม่โอเค ไม่โอเค ขันไม่ได้ บานหมดแล้ว เดี๋ยวคงต้อง พ่นน้ำมันแล้วก็ไล่ถอดไปทีละชิ้นทีละชิ้นนะ ก็นี่แหละขั้นตอนของการรีนะครับก็ จะต้องถอดรื้อชิ้นส่วนดูก่อนนะครับว่าชิ้นไหนเนี่ยมันใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะรื้อมาก่อนนะครับรื้อแล้วก็แยกส่วนที่เสียกับส่วนที่ใช้งานได้ออกส่วนที่ใช้ได้งานได้ก็จะมีส่วนที่แบบจะต้องปรับปรุงกับส่วนที่ใช้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมานั่งไล่เช็คดูกันอีกทีนึงตอนนี้เบื้องต้นคือมอเตอร์เหมือนจะไม่ทำงานนะ Receive Servo Speed เรายังไม่รู้ก็เดี๋ยวต้องปล่อยไปก่อน อืมคร่าวๆคงประมาณนี้ครับ ผมยังทำอะไรอื่นไม่ได้เลย ดูล้อหลังดิโอ้โหล้อหลังก็เหมือนกันอะ ดูสิ อือหือ ใช้ได้เลยเนี่ย อัดไปทำไม หรือว่าน็อตล้อมันคายเออเป็นไปได้นะ คือตัวเนี้ยเขาเป็นน็อตกันคายนะครับใช้กับตรงส่วนที่เป็นล้อนะทีนี้เนี่ยถ้ามันเก่าหรือว่าบางที โอริงที่อยู่ในตัว ตัวน็อตเนี่ย มันหมดสภาพเนี่ยมันก็จะทำให้ขันน็อตแล้วมันเอาไม่อยู่นะน็อตหลุด บางทีก็คนที่แบบไม่ได้เป็นคนเล่นอะไรเงี้ยบางทีเขาไม่รู้เขาก็จะใช้วิธีการใดๆทำให้มันไม่หลุดแน่นขึ้นอะไรเงี้ย วิธีการดีสุดจริงๆคือต้องเปลี่ยนน็อตล้อครับ ถ้าโอลิงข้างในมันหมดสภาพเราก็ต้องเปลี่ยนน็อตล้อนะ อย่าฝืนทำอะไรแบบนี้มัน ไม่ work อ่ะ อ่ะนี่ก็ดุมโลหะมาเหมือนกัน โอ้โห เจอทุกล้อเลยเนี่ย เยอะบ้างน้อยบ้าง แต่ข้างหลังเนี่ยเยอะเลยนะ แน่นแบบ ไม่เห็น ไม่เห็นเลยอ่ะ แน่นแบบแน่นเลยอ่ะ ไม่เห็นตัวน็อตอะแบบพอดีแบบ ไปกับตัวดินที่อัดไปเลยอะไรเงี้ย ค่อยๆแซะนะครับ อ่ะเป็นโลหะเหมือนกันเท่ากับว่า มันมีดุมโลหะอยู่สามอันนะแล้วก็มีเป็นดุมพลาสติกอยู่ หนึ่งอัน <laughs> นะครับ ถ้ามีครบสี่อันก็ดีนะสวยเลย อืมน่าจะมามาขัดปัดหน่อยก็น่าจะโอเค แต่มันมีแค่ สามนะไม่ครบ แล้วก็มีเส้นผมเส้นผมคนเป็นคนตายก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> อัดแตดเลยเชียว เออ เออ คร่าวๆก็คงประมาณนี้ครับเดี๋ยวคงต้องถอนรื้อแหละ เพราะว่า detail รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้เป็นรถที่เป็นรถโปรนะของทามิยานะครับคือมันอยู่ในตระกูลของ ที อาร์ เอฟ อะนะ อ่ามันก็จะเป็นรถโปรรถซึ่งซึ่งผมก่อนหน้านี้ผมเคยขายไปแล้วคันหนึ่งนะครับน้องท่านหนึ่งเนี่ยเขาซื้อไป ซึ่งปัจจุบันเขาน่าจะอยู่นะยังอยู่น้องเขานั่นแหละนะเท่าที่เขาเขาทักมาถามผมเรื่องรายละเอียดรถอยู่ แต่ว่า คันนี้เนี่ยอาการเนี่ยต้องบอกว่าหนักกว่าเยอะมากๆนะครับหนักกว่าเยอะมากของอาจจะครบจริง มีโช้คมีอะไรพวกนี้มาให้ครบแต่ใช้ได้ไหมไม่รู้นะครับ คือณตอนนี้ตอบว่าอย่างล้อเนี่ยมันเป็นล้อดิฟนะครับยางอาจจะพอได้ เราอาจจะต้องไปปาดกลึงมันใหม่แต่ว่าตัววงล้อเองเนี่ยน่าน่าจะไม่ไหวนะน่าจะต้องทิ้งเลยนะครับ คือสีอะไรก็ต่างก็ไม่ได้นะครับเหมือนจะทำสีมา แต่วงล้อตัวยางน่าจะพอเอามาใช้งานได้อยู่นะ แต่วงล้อน่าจะไม่ได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงนะพวกนี้ คือมันไม่ได้ยากในการที่จะเปลี่ยนนะ แต่ถ้าจะซ่อมมันขึ้นมา ปรับสภาพค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน อืม ส่วนอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวคงต้องใช้เวลาครับในการรื้อนะ เพราะคลิปนี้ก็เป็นเกือบจะยี่สิบนาทีละแค่ถอดน็อตล้อสี่ล้อเนี่ยกับตรวจดูเบื้องต้นแค่นี้เอง สรุปก็คือ คลิปนี้เดี๋ยวเราคงต้องดูกันยาวๆนะครับ ยังอยู่กันยาวๆว่า จะทำให้มันกลับมาใช้งานได้ไหมนะครับรถสภาพจะเป็นประมาณนี้เนี่ยไปต่อได้หรือเปล่านะยังไงเดี๋ยวรอดูกันคลิปต่อๆไปนะคลิป อี พี แรกของ ห้าหนึ่งแปด เอช แอล ก็เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อน นะครับ แล้วเดี๋ยวผมรื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมา เปิดมาเป็นคลิปสองนะว่ารื้อแล้วเป็นยังไงนะครับสรุปแล้วเนี่ย ต้องใช้อะไรบ้างค่าใช้จ่ายจะสูงไหมนะครับในการประเมินว่าถ้าสภาพขนาดนี้ถ้าส่งมาให้ผมซ่อมหรือคุณจะซ่อมเองเนี่ยราคามันสูงขนาดไหนนะ หาอะไรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับชิ้นส่วนไหนบ้างที่ละเอียดอ่อนที่แบบ ไม่ได้ต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันรายละเอียดตรงนั้นอีกที โอเค ประมาณนี้ครับผม อุ้ยเตะกล้อง โอเค แล้วก็ขอบคุณที่เข้ารับชมด้วยนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะอ่า ขอบคุณที่เข้ามาชมชมนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคคลิปนี้เดี๋ยวตัดแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละ บ๊ายบายครับ